คุณมิว โอ้ยขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับพอดีว่าผมไม่เห็น
ไม่มีตาอะไรเงี้ยฮะ นายนี่เองไอ้หน้าลิง
นี่ ยายเด็กแคะ ก็นึกว่าใคร
ฉันชื่อมิวอย่ะ
เอ้าเหรอถ้างั้นผมก็ชื่อเจเหมือนกันน่ะ นี่ แล้วนี่คุณทำอะไรที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่าคุณไม่ได้กลับมาแถวนี้ตั้งนานแล้วนี่
เรื่องของฉันว่าแต่นายเหอะมาทำอะไรตรงนี้ไม่ทราบอ๋ออย่าบอกนะว่าชีวิตนายเนี่ยลงเอยด้วยการเป็นคนสวนน่ะแต่ก็ดีกว่าที่ทุกคนคิดไว้นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่านายจะไปอยู่ในคุกเสีย
อ้าวเหรอถ้างั้นก็เกินคาดเลยแหละครับคุณคิดผิดแล้วนะครับยายเด็กแคะ ว่าแต่คุณจะบอกผมได้หรือยังเนี่ยว่าคุณมาทำอะไรที่นี่นะ
ฉันก็เป็น organize มาจัดงานแต่งในวันพรุ่งนี้ไง อ่ะแล้วเจ้าของที่บอกด้วยนะว่า จะให้คนสวนมารับฉันนะ
ครับ ผมรับหน้าที่นั้นเอง เชิญครับ
ไปเถอะยอด ติด
ก็ จะเป็นแถวนี้แหละครับที่เขาว่าจะจัดงานแต่งกันนะ
โหสวยมากเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงพวกคุณเนี่ยเดินดูกันไปรอบๆก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปเก็บให้
ขอบคุณครับ คุณมิวครับ เขาหล่อมากเลยนะครับ
หล่อตรงไหน
ว่าแต่ ทำไมคุณมิวถึงเรียกเขาว่าหน้าลิงล่ะครับ
นี่ นายก็ดูหน้าหมอนั่นสิหน้าอย่างกะลิงจะตายไม่เหมือนหรอ
ไม่เห็นเหมือนเลยครับคุณมิว
คือ ที่จริง เราเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันอะแล้วก็ หมอนั่น นิสัยไม่ดีที่สุดในโรงเรียนเลยด้วยนะ แต่ตั้งแต่ฉันย้ายบ้านไปก็ไม่ได้เจอหมอนั่นเลย
แต่ผมว่าตอนนี้นิสัยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ไม่หรอก หยาบยังไงก็หยาบอย่างนั้นแหละ นายดูสิหมอนั่นมันเรียกฉันว่าไอ้เด็กแค่
ขอโทษด้วยนะครับ ผมหาเสื้อดีๆให้คุณใส่ได้แค่นี้อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันใส่ชุดนี้ได้
ก็ตามใจ คุณก็คงไม่อยากป่วยแล้วก็ทำงานแต่งใครเขาพังหรอกมั้ง
ขอบใจ
นี่คุณกับคุณมิวรู้จักกันเหรอครับ
ก็ ไม่เชิงครับ คืออันที่จริง เคยเรียนมัธยมด้วยกัน
อืม แสดงว่าคุณกับคุณมิวเนี่ยคงมีอดีตร่วมกันสินะครับ
ก็ คุณถามทำไมครับเนี่ย
อ๋อ ผมแค่สงสัยเฉยๆนะครับ เห็นว่าเหมือนรู้จักกัน
คือก็
ฉันว่ารีบทำงานดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆอ่ะ
โหคุณมิว ดูดีมากเลยนะครับเนี่ย แหมคนงานคนนี้ก็รสนิยมดีเหมือนกันนะครับ
ครับ คุณไม่ต้องชมผมขนาดนั้นก็ได้แต่ว่ามีอะไรเนี่ยก็ถามผมได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ประเภทที่เลี้ยงหมาเดินเล่นในปากเหมือนใครบางคนแถวนี้ เอาเป็นว่าเราไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาไป เชิญครับ
ไปสิไป เลี้ยงหมาไว้ในปากนะ ของ
คุณมิวครับ
อืม
งานเลี้ยงเริ่มพรุ่งนี้ตอน8 โมงเช้านะครับ
อือฮึแล้วนายได้ถามหมอนั่นไหมว่า ใช้ไฟยังไงบ้าง
เรียบร้อยครับเขาแจ้งรายละเอียดกับผมหมดแล้วจะว่าไปเนี่ยเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ เพื่อนร่วมงานเขาไม่ใช่เพื่อนร่วมงานจ้ะเขาไม่ใช่เพื่อนฉันด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของเรานะจ๊ะ เขาก็แค่ทำหน้าที่ตามที่เขาได้รับมอบหมายก็แค่นั้นก็เหมือนกับนายไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ นาย ตั้งใจทำงานของนายให้ดีที่สุดก็พอ นะจ๊ะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
ไฮเพื่อนสาว
เพื่อนสาว ว้าโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เจอแกแล้วอ่ะ
ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกันนะตั้งแต่เราเรียนจบมหาลัยไปเนี่ยเราสองคนก็ไม่ได้เจอกันเลยอะ แล้วก็ฉันต้องขอบใจแกมากเลยนะที่มาจัดงานแต่งให้ฉันอะ
ไม่เป็นไรเลยจ้า
ว่าแต่นี่แกเจอเจ้าของสวนยัง
ไม่นะ เขาติดธุระเปล่า
หุย ได้ไงเนี่ยเขาเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่เลยนะ อีกอย่างหนึ่งอะในสวนเนี้ยเขาไม่อนุญาตให้ใครมาใช้เลยนะ
งั้นก็ดีแล้วแหละแกที่ไม่เจออ่ะจะได้ไม่ไปรบกวนเขา
No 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 ไม่ได้จ้ะ มาถึงสวนของเขาแล้วจะไม่คุยกับเขาได้ไงฮะ ไม่ดีเลยอะ เซฮายค่ะ
แกเกรงใจเขา
ก็แค่ทักทายนิดหน่อยเองอะกลัวอะไร นี่เพื่อนของฉันเองค่ะ
ครับ คือเราทักทายกันไปตอนเช้าแล้วล่ะครับ
นายหน้าลิง นายเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
มิว แกไปเรียกเขาหน้าลิงได้ไงหรือว่าแกมีอะไรที่ไม่ได้บอกฉันนะฮะ
ไม่มี
เอ้า ผมกำลังตามหาคุณอยู่พอดีเลยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าห้องพักผมอยู่ที่ไหน
ครับ
นี่ เขาไม่ใช่คนงานที่นี่ เขาเป็นเจ้าของที่นี่
เออ นี่ คุณมิวหมายความว่าไงครับ
เอาเป็นว่าที่พักอะ ไปถามยายหวานเลย ฝากด้วยนะ
อ๋อ
คุณหวานรบกวนทีนะครับ ครับตามสบายครับครับตามสบายเลย
นี่ นายเป็นเจ้าของที่นี่ทำไมไม่บอกฉันน่ะ
ก็คุณมองว่าผมเป็นคนสวนตั้งแต่แรกเห็นแล้วนี่ ก็เหมือนกับตอนที่คุณมองว่าผมนอกใจคุณ
ก็ฉันเห็นกับตาตัวเองอะ ช่างเหอะ เอาเป็นว่า ฉัน ขอโทษด้วยแล้วกันที่เรียกนายว่าหน้าลิงอะ ยกโทษให้ฉันนะ
อะไรนะ ว่าไงนะ
ฉันบอกว่าฉันขอโทษไง
ก็ได้ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ที่เรียกคุณว่าเด็กแคระแต่ว่าขอร้องเถอะนะ เราอย่าเปลี่ยนเรื่องกันเลยดีกว่า
เรื่องมันเป็นอดีตไปแล้วอะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าทำไมคุณถึงได้มาอยู่ตรงนี้
ก็เพราะมีคนจ้างงานฉันไง
ก็เพราะว่าผมเนี่ยแหละ เป็นคนเสนอชื่อคุณให้คุณหวานเขา คุณรู้ไหมว่าผมต้องตั้งหน้าตั้งตาเคลียร์งานให้เสร็จก่อนเวลา เพื่อที่จะใช้เวลาอยู่กับคุณเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหน ผมก็แค่อยากให้คุณมองมาที่ผมอีกครั้งหนึ่งอะ ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะ
เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วอะ
แต่ผมสาบานได้เลยนะว่าณตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลย ผมยังรักคุณอยู่นะมิว แล้วผมก็รักคุณมาตลอดด้วย หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกรักผมเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
จริงๆแล้วฉัน ก็ยังรู้สึกกับนายเหมือนเดิม ไอ้หน้าลิง